ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พามาดูแปลงทุเรียนชุมพร นะครับนี่ทุเรียนอายุสี่ปีครึ่งนะครับปีนี้ย่างปีที่ห้า นะครับปีที่แล้วเราก็เก็บลูกไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่ สหกรณ์ต่างๆนะครับมาเยี่ยมชมนะครับเพราะแปลงนี้เป็นแปลงสาธิตเป็นแปลงตัวอย่างเลย นะครับมีทุเรียนปลูกทุเรียนไว้หลายสายพันธุ์เพื่อทดสอบ ประสิทธิภาพของทุเรียนว่าเหมาะกับดินประเภทไหนบ้าง นะครับแล้วใช้ภูตะวันมาตั้งแต่รองก้นหลุมเลยนะครับแปลงนี้ นะครับตั้งแต่รองก้นหลุม นะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ นะครับวันนี้ก็มาฉีดอาหารเสริม เก็บ นะครับเก็บอาหาร นะครับให้ใบ สวยนะครับเห็นไหมฮะใบสวยใบมันใบแววนะครับนี่แต่งกิ่งอย่างดี นะครับก็ใบทุเรียน นะครับใบต้องแววใบต้องใหญ่นะครับจะเก็บอาหารได้เห็นไหมฮะ ดูแต่ละใบนะครับใบทุเรียนนะฮะ ใบแววใบเขียวใบมันแบบนี้นะครับแล้วใต้ใบเห็นไหมฮะ ใต้ใบจะกลายเป็นสีทอง นะครับแบบนี้คือทุเรียนเก็บอาหารได้ดี นะครับแต่ถ้าใบไม่ใหญ่ไม่มันไม่แววแบบนี้นะครับก็จะไม่เก็บอาหารได้นะครับเราพลิกด้านใต้ดูนะครับเวลาสังเกตทุเรียนเห็นไหม ด้านใต้ใบจะต้องเป็นสีทองแบบนี้ นะครับจะทำให้ทุเรียนเก็บอาหารได้อย่างมีความสมบูรณ์นะครับแต่ถ้า ใบไม่เขียวด้านหน้าด้านหลังไม่มันไม่แวว นะครับด้านหลังใบไม่เป็นสีทองนะครับก็อาหารน้อย นะครับก็ให้เร่งฉีดกลุ่มของฮอร์โมน นะครับฉีดแมกนีเซียมนะครับกลุ่มแมกนีเซียมนะครับทำให้ใบเขียวใบมันนะครับในปุ๋ยภูตะวันเอง นะครับเรามีธาตุสารให้ครบ นะครับมีธาตุหลักไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม มีแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์เป็นธาตุรองและจุลธาตุ นะครับจุลธาตุเขาเรียกธาตุเสริม นะครับก็มีธาตุเหล็กทองแดงสังกะสีแมงกานีสคลอรีนโมลิบดีนัมและโบรอน นะครับแล้วก็ยังข้อที่สองยังมีกลุ่มของโกรทฮอร์โมน นะครับช่วยสร้างพวกสีสันรสชาติรูปทรงน้ำหนักให้กับผลผลิต แล้วก็ที่สามนะครับมีกรดอะมิโนธรรมชาติ สิบแปดชนิดนะครับซึ่งช่วยในการสร้างรากกระบวนการของฮิวมิก นะครับแล้วก็ลำเลียงอาหารขึ้นสู่ต้นสู่ใบสู่ยอดได้อย่างสมบูรณ์ นะครับในข้อที่สี่โมลาดนะครับโมลาดก็เป็นกากน้ำตาลชนิดหนึ่งนะครับซึ่งบริษัทได้เซ็นสัญญากับกรมวิชาการนะครับเราได้หัวเชื้อปุ๋ยชีวภาพ พี จี พี อาร์ มาใส่ นะครับเพื่อให้ใบไม้ต่างๆฟิกไนโตรเจนในอากาศนะครับและ ทำให้มีความสมบูรณ์แข็งแรงได้ นะครับในข้อที่ห้านะครับเราเติมเอนไซม์ เอนไซม์สกัดมาจาก กลุ่มพืชตระกูลถั่ว ต่างๆทั้งหมด นะครับเพราะถั่วต่างๆนะครับจะมีเอนไซม์สูง หรือก็เรียกว่ากระบวนการของลิกเกน นะครับเพราะฉะนั้นพืชตระกูลถั่วทุกชนิดนะครับ เป็นการกระตุ้น นะครับในการสร้างเซลล์ของต้นไม้ ทำให้ต้นไม้สร้างเซลล์ได้ดีนะครับเปลือกไม่แตกลดกระบวนการปลดปล่อยเวลาออกลูกออกดอกออกผล ก็จะทำให้ติดลูกได้มีความสมบูรณ์ นะครับนี่ทีมงานภูตะวันนะครับวันนี้เราก็มาฉีดฮอร์โมนพืชกัน นะครับฉีดซูเปอร์โกเพื่อเก็บอาหาร ก็ฝากด้วยนะครับตระกูลของเอนไซม์นะครับก็ช่วย ทำให้ต้นไม้ลดการปลดปล่อย นะครับเวลาออกดอกขั้วจะเหนียว นะครับที่ขั้วเหนียวก็มีเอนไซม์แคลเซียมโบรอนสามตัวอย่าให้ขาด ช่วงฤดูที่ต้นทุเรียนออกดอกขาดสามตัวนี้ไม่ได้ นะครับแล้วก็มีกลุ่มที่เจ็ดนะครับกลุ่มที่หกนะครับก็มีหัวเชื้อไคโตซาน นะครับกระตุ้นการกินอาหารของพืชนะครับถ้ามีไคโตซานจะทำให้ปากใบ นะครับเราสามารถกินอาหารได้อย่างรวดเร็วกระตุ้นการเจริญเติบโตได้เร็ว นะครับแล้วก็มีจุลินทรีย์ นะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์โดยเฉพาะไตรโคโดมากลุ่มของอาเซนัมวีดีวีเลน นะครับก็ช่วยในเรื่องของการทำลายเชื้อรารักษาโรครากเน่าโคนเน่า นะครับและกลุ่มของอะโทโตแบคเตอร์อะโซสไปริลัมไรโซเบียมย่อยดินสร้างดินให้มีชีวิต นะครับสร้างสิ่งมีชีวิตใต้ดิน ทำให้ดินมีความเป็นกลางมีความสมบูรณ์ นะครับแล้วก็มีโมโคโลเดียนะครับช่วยเกี่ยวกับการป้องกันโรคพืช นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่แปดคุณสมบัติในปุ๋ยภูตะวันพรีเมียม นะครับก็มีสารและแมลงธรรมชาตินะครับที่เราสกัดใส่มาไม่ว่าตะไคร้หอมสะเดาโลติส ต่างๆก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับร่วมคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย รักษาแผ่นดินสู่ลูกหลานนะครับทำเกษตรอินทรีย์ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ภูตะวันและผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ภูตะวัน ติดตามได้ใน YouTube ช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมครับ